สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้โอจะพาทุกคนมาดูกับตัวรุ่นขายดีและสียอดนิยมนะครับ ในของตัวแคปเตี้ยนะครับ ตอนนี้ที่เราเห็นกันอยู่ในคลิปตอนนี้ก็คือจะเป็นตัวแคปเตี้ยสองสีขาวนะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับผม พร้อมกันในเรื่องตัวล้อแม็กที่เป็นของตัวเอ็นไกนะครับ อันนี้เป็นตัวรถที่แต่งโชว์บนโชว์รูมนะครับ เพื่อเป็นแนวทางให้ทุกคนได้เห็นว่าเมื่อแต่งออกมาแล้วใส่แม็กออกมาแล้วเนี่ยจะหล่อเพียงใดนะครับ ค่อนข้างจะหล่อเลยนะครับสำหรับตัวผมนี่บอกตรงว่าหล่อมากนะครับ สีขาวนะครับ จัดทรงนิดหน่อยใส่แม็กนี่ขึ้นมากเลยครับ ขึ้นความหล่อนะฮะ <laughs> ความหล่อขึ้นตานะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวแคปเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ในรุ่นแคปเนี้ยมันจะมีสีขาว สีบอลเงินนะครับ สีเทาดำนะครับ แล้วก็สีดำมีทั้งหมดสี่สีนะครับ ราคาก็จะเริ่มต้นที่ หกแสน นิดๆนะครับผม ด้านหน้าก็จะเป็นในเรื่องไฟของตัวโปรเจคเตอร์มาให้นะครับ แล้วก็มีพวกโคมไฟด้านล่างมาให้นะครับ อันนี้ให้ดูล้อแม็กที่ใส่ให้ดูเข้าไปนะครับ ตัวนี้แม็กเป็นแม็กสิบแปดนะครับผม กระจกมองข้างก็เป็นแบบกระจกโครเมียมแบบไฟฟ้านะครับ มือดึงมือเปิดประตูเนี่ยก็เป็นแบบโครเมียมนะครับ ตัวนี้สามารถโหลดจัดทรงได้นะครับ โดยรวมของตัวรุ่นนี้ก็จะมีโปรหลักๆ ก็จะมีในเรื่องโปรอย่างเช่นนะครับ ถ้าเป็นพนักงานบริษัทข้าราชการนะครับ รับสลิปประวัติดีเนี่ย ก็ดาวเริ่มต้นที่ศูนย์บาทได้พร้อมล้อแม็กนะครับ หรือว่า ท่านใดที่รายได้ไม่ถึงสองเท่านะครับ เป็นพนักงานบริษัทเนี่ย ก็มีโปรดาวเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย พร้อมแม็กเหมือนกัน หรือใครที่ชอบแต่งในเรื่องตัวที่เป็นชุดแต่งเต็มของเขานะครับ ในเรื่องตัวชุดแต่ง S Sporty เนี่ย ก็ดาวเริ่มต้นที่ สี่หมื่นเก้าพัน นะครับ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับ พร้อมชุดแต่งพร้อมแม็ก พร้อมเบาะหนังเราจัดการให้ครบเลยนะครับ ค่อนข้างจะหล่อนะครับ ขับไปไหนเนี่ยสาวมองแน่นอนนะครับ อ่า สวยเลยนะครับ สีขาวแต่งยังไงก็ขึ้นนะครับ หล่อจริงๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวพามาดูด้านท้ายกันนิดนึงนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ด้านท้ายก็หล่อไม่แพ้ด้านหน้านะครับ พร้อมกับมีกันชนหลังมาให้นะครับ มือเปิดประตูด้านหลังเนี่ยก็เป็นแบบโครเมียม พร้อมไฟเบรกดวงที่สามนะครับ ทำให้เราปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเวลาคนที่ขับรถตามหลังเรานะครับ หล่อเหลาเอาการเลยนะ อ่า นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวตามเข้าไปดูกันเลยนะครับผม เมื่อเปิดประตูเข้าไปเนี่ย ก็จะเจอในเรื่องตัวรูเสียบกุญแจนะครับ กุญแจตัวนี้จะเป็นแบบรีโมทนะครับ แต่ว่าเป็นกุญแจแบบรีโมทแบบไขนะครับ เวลาเรากดล็อกรถเนี่ย ตัวกระจกด้านข้างเนี่ยก็จะพับเก็บให้เราอัตโนมัตินะครับ พร้อมกันในเรื่องตัวปุ่ม เพิ่มเสียงลดเสียงเวลาฟังวิทยุได้นะครับ แต่ว่าหน้าจอเนี่ยจะเป็นแบบว่าวิทยุสองดิมนะครับ เป็นแบบมือหมุน แต่ตรงนี้สามารถเปลี่ยนเป็นจอ Android ได้นะครับ ถ้าใครต้องการนะครับผม ก็แจ้งความต้องการได้ ตัวกระจกมองหลังก็จะเป็นแบบตัดแสงออโต้ แต่เป็นแบบว่าอัตโนมือนะครับ ช่องแอร์ซ้ายขวามีให้ครบนะครับ เบาะก็จะให้มาเป็นเบาะผ้านะครับ แล้วก็แคปเนี่ยตัวด้านหลังก็จะสามารถเปิดได้นะครับ แล้วก็ หาที่นั่งเสริมให้เด็กๆนั่งได้นะครับ แต่จริงๆถ้าตามกฎหมายแล้วมันผิดนะครับ ต้องแจ้งลูกค้าก่อน แต่ถ้าเกิดเด็กๆนั่งก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ แต่ก็ระวังนิดนึงนะครับ อ่าแคปสามารถเปิดได้ปิดได้นะครับ อย่างที่เราเห็น พามาดูฝั่งด้านผู้โดยสาร ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เกียร์ธรรมดาเบาะผ้า หน้าจอ ทำไม่ใช่เป็นจอสัมผัสนะครับ แต่ว่าสามารถเปลี่ยนเป็นจอ Android ได้นะ มีที่พักแขนอะไรมาให้เลยนะครับ ในตัวช่องที่พักแขนก็จะสามารถเสียบตัว power outlet ชาร์จโทรศัพท์ออกมาได้อีกต่างหากนะครับ ค่อนข้างจะหล่อเลยแหละ ส่วนใครต้องการเปลี่ยนเป็นเบาะหนังก็แจ้งกันได้นะครับ โแจ้งไปนะครับ ก็โปรจะมีเริ่มต้นถ้าเป็นพนักงานบริษัทข้าราชการนะครับ รับสลีปนะครับ รายได้สองเท่าก็โปรดาวเริ่มต้นที่ศูนย์บาทพร้อมล้อแม็กนะครับ หรือว่าถ้ารายได้ไม่ถึงสองเท่าเนี่ย เป็นพนักงานเหมือนกันนะครับ ก็โปรดาวเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย พร้อมแม็กนะครับ หรือใครที่ชอบในเรื่องตัวโปรชุดแต่งจัดเต็มนะครับ ของตัว ชุดแต่ง S Sporty หรือว่าตัว Rider M ก็ตามนะครับโอจะมีโปรอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับ ได้ชุดแต่งจัดเต็ม ได้แม็ก ได้เบาะหนังนะครับ พร้อมกันในเรื่องของแถมต่างๆอีกมากมายนะครับ เรียกว่าจัดเต็มให้ครบในวันรับรถเลยนะครับ เดี๋ยวปิดแคปประตูนิดนึงนะครับ ปิดประตูแล้วเดี๋ยวเราไปดูในตัวด้านท้ายนะครับ ว่า ตัวท้ายกระบะเนี่ยมีความกว้างความยาวเท่าไหร่นะครับ ท้ายกระบะเนี่ยค่อนข้างจะยาวและกว้างนะครับทำให้เราบรรทุกของขนของได้สบายสบายนะครับ ด้านหลังก็อย่างที่โอแจ้งไปนะครับ มีไฟเบรกดวงที่สามนะครับ แต่ถ้าในกรณีใครใส่ชุดแต่ง S Sporty ต้องบอกตรงๆนะครับว่ากันชนนี้ต้องถอดนะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะติดกันติดตัวกันชนด้านหลังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านหน้ากันนะครับ ว่าหล่อขนาดไหนอีกนิดนึงนะครับ ในตัว Xpander Cross นะครับ รถเจ็ดที่นั่งสำหรับครอบครัวนะครับ ให้ดูกันชัดๆเลยนะครับ เดิมๆก็หล่อนะครับ ถ้าแต่งขึ้นก็หล่อ ใครชอบแนวแบบว่าใส่ล้อแม็กโหลดนิดหน่อยใส่ฝากระโปรงดำกระจังหน้าดำอันนี้ก็จัดให้ได้นะครับ กระจกมองข้างสีดำก็จัดให้ได้ทำหลังคาดำอะไรก็จัดให้ได้ เอาเป็นว่าใครที่ชอบโปรแบบไหนหรือต้องการ ข้อเสนอแบบใดเนี่ยก็ขอให้เข้ามาคุยกันนะครับ ยังไงวันนี้โอก็ฝากคลิปรีวิวตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ ถ้าสนใจติดต่อหาโอมานะครับ สวัสดีครับ